ทุเรียนเมืองไทยมาจากไหน ในหนังสือเกี่ยวกับประเทศไทยนะครับสมัยอยุธยานะครับที่เขียนขึ้นโดยซีมองเดลาลูแบร์เป็นหัวหน้าคณะราชทูตจากประเทศฝรั่งเศสในสมัยนั้นนะครับได้บันทึกสิ่งต่างๆที่พบเห็นทั้งสภาพทางสังคมชีวิตความเป็นอยู่ของคนไทยรวมถึงการเกษตรกรรมของเมืองไทยบางส่วนนะครับแล้วก็นำมาเขียนเป็นหนังสือเกี่ยวกับเมืองไทยสมัยอยุธยานะครับซึ่งในช่วงแผ่นดินสมเด็จพระนารายณ์มหาราชนะครับได้ตีพิมพ์ขึ้นเมื่อปีพ.ศ. สองพันสามร้อยสามสิบหก ตอนหนึ่งได้ระบุเกี่ยวกับเรื่องของทุเรียนว่า durian หรือว่าที่ชาวสยามเรียกกันว่าทูเรียนเป็นผลไม้ที่นิยมกันมากในแถบนี้นะครับจากหลักฐานดังกล่าวนะครับแสดงให้เห็นว่ามีการปลูกทุเรียนในภาคกลางของประเทศไทยตั้งแต่สมัยอยุธยา ส่วนจะเข้ามาจากไหนและก็วิธีการอย่างไรนะครับไม่ปรากฏหลักฐานนะครับแต่ก็น่าเชื่อได้ว่าเป็นการนำมาจากภาคใต้ของประเทศไทยนั่นเองและก็นักพฤกษศาสตร์ระบุว่าทุเรียนมีถิ่นกำเนิดแถบเอเชียตะวันออกเฉียงใต้และก็แพร่กระจายไปทั้งทั่วภูมิภาคซึ่งมีสภาพภูมิอากาศร้อนชื้นเช่นประเทศในเอเชียได้แก่อินโดนีเซียมาเลพม่าอินเดียศรีลังกาและก็ไทยแม้ว่าประเทศไทยจะเป็นแหล่งปลูกทุเรียนคุณภาพและเป็นผู้ส่งออกรายใหญ่ของโลกแต่ทุเรียนไม่ใช่ผลไม้ไทยมีผู้สันนิษฐานว่าทุเรียนมาจากมะลิทวายตะนาวศรีและก็แพร่เข้ามาในประเทศไทยสองเส้นทางดังนี้นะครับเส้นทางที่หนึ่งเข้ามากับกองทัพสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกครั้งที่ยกทัพไปตีเมืองมะลิทวายและก็ตะนาวศรีนะครับเมื่อปีพ.ศ. สองพันสามร้อยสามสิบ แต่ไปตีไม่สำเร็จเพราะว่าเส้นทางทุรกันดารขาดเสบียงขาดอาหารจนเมื่อกองตระเวนได้ออกหาอาหารมาเลี้ยงกองทัพนะครับพบทุเรียนป่าจึงลองนำมากินกันและก็ติดใจในรสชาติจึงได้นำพันธุ์ทุเรียนเข้ามายังกรุงเทพและก็เส้นทางที่สองนะครับเชื่อได้ว่าทุเรียนเข้ามาจากเมืองมะลิทวายและก็ตะนาวศรีเช่นกันแต่เข้ามาสู่ประเทศไทยทางภาคใต้โดยการนำเข้ามาทางเรือสินค้าเพราะในแถบนั้นได้มีการติดต่อค้าขายกันมายาวนานซึ่งการค้าขายยังหัวเมืองมอญมะลิทวายตะนาวศรีตั้งแต่เมื่อเราสามร้อยปีก่อนจึงทำให้ทุเรียนมีการแพร่หลายในแถบแหลมมาลายูและก็จังหวัดนครศรีธรรมราชก่อนที่จะนำเข้ามาแพร่หลายในกรุงเทพหลักฐานการแพร่กระจายของทุเรียนจากมะลิทวายตะนาวศรียังเหลือร่องรอยให้เห็นในเมืองไทยได้แก่บ้านบางตะนาวศรีปัจจุบันอยู่ในเขตตำบลสวนใหญ่อำเภอเมืองจังหวัดนนทบุรีนะครับ